ซึ่งอาจารย์คงเดชหุ่นพยุงรัตน์นะครับซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานสลาก
ค่ะ
เป็นผู้ที่ออกแบบเครื่องออกสลากรางวัลลอตเตอรี่ที่เรียกว่าลาดกระบัง 6 ใช้มาหลายปีแล้ว มีการแชร์คลิปที่ว่านี้เนี่ยนะครับ
สำหรับ
เอาไปดูฮะ
เครื่องนี้นะฮะ ถ้าดูคุณจะต้องมีหาคนช่วยปิด ลูกหมายเลขจะเป็นในลักษณะนี้ทุกลูกด้านหนึ่งจะใส ด้านหนึ่งจะทึบ ทึบเพื่อให้อ่านตัวเลขง่าย ใสเพื่อจริงๆของจริงใสกว่านี้ฮะอันนี้เป็นตัวที่เรามาประชาสัมพันธ์เราสามารถมองได้เลยว่าข้างในเนี่ยผมไม่สามารถใส่อะไรเข้าไปได้ นะครับเจตนาคืออย่างนั้น นะครับดังนั้นทุกลูกเนี่ยจะถูกใส่เข้าไปในนี้ และขณะเดียวกัน ขณะที่หมุนเคลื่อนที่เนี่ย ลูกที่ออกเนี่ยนะฮะ ก็นะฮะคุณช่วยยกดูสิ มันเราไม่รู้ว่าฮะมันจะออกเมื่อไหร่แล้วมันจะลงได้แค่ลูกเดียว ไม่มีสิทธิ์ลงทีเดียวสองลูก
แล้วใช้เครื่องนี้ไหมคะในการออกสลากปัจจุบันนี้
ทุกครั้งครับครับ
เครื่องนี้ไหมคะ
ตัวนี้เนื่องจากมันอยู่ในสภาพที่โทรมแล้วมันเก่าแล้วนะครับคุณเกษียณแล้วเป็นเครื่องที่เกษียณแล้วฮะแต่เดิม มันถูกออกรางวัลตลอดเวลา นะครับดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับผมปกติจะสาธิตให้ดูว่าผมใส่เหรียญไว้ในนี้แล้วถ่วงแล้วให้ผู้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยหมุนให้ออกด้วยซ้ำ
ถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวงอันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบ60 บาทอะ
ใช่
เดี๋ยวโทษที มันเยอะไป
เป็นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะไป
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลขเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลขตอนนั้นออก 25
เมื่อกี้ออกเลขอะไรเลข 8 นะ
เขาก็ไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีท้องเป็นรูป25อะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมดนะ
อ่า ใส่อะไร เขาใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเหรียญพวกนี้ไม่มีเหรียญ
ไอ้มีเอาเลข8มีเลขเดียว
มีเลขแปดเหรียญเดียว
คืออุปกรณ์อาจารย์เนี่ยตอนแรกอาจารย์ธีรพรบอกว่ามันจะไปซ้ายไป
ได้หยอดเลยครับ
มั
ขวาแต่ความเป็นจริงมัน
นปิดฝาไม่ได้
เนี่ยมันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ล่างแล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิด
อ่า ปิดก่อน
สักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอ่ะ
มาปิดยังไง
นั่นดิผมถึงว่าผมไม่เห็นเนี่ย
ฮะ ใครขโมยที่ปิดไป
ปกติต้องมีที่ปิดนะ
ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแล้วอาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
เนี่ย เป็นงานที่แบบ แต่เด้งมาแล้ว มันไม่ลูกมันไม่วิ่งตามอ่ะ
เดี๋ยวเอาใส่ให้หมดนะฮะ
อาศัยหมดอาศัยหมด
เดี๋ยวจะล็อกเลขอะไรนะ
มันมีแบบลวกไอ้แบบอันนี้คือแบบลวกลงแล้วแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เลิก
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
ไอ้นี่ล้วงแค่จับไอ้จับไอ้
ล้วงไป 10 ปีแล้ว
เลิกเขาเลิกล้วงไปตั้งนานแล้ว
เลิกล้วงไป10 ปี
อ่ะฮะก็หมุนให้ดูนะฮะอ้าว ใครอยากไอ้เลขที่ใส่ยกลองยกดูดิยกดู
อ๋อ
8ป่ะ
อุ้ยออกนะอาจารย์เมื่อกี้ออก
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
โอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ
ใส่ไม้ใส่
คือมีการสาธิตว่าถ้าเอาเหรียญแปะเข้าไปที่ด้านทึบของลูกบอลเนี่ยนะครับ ด้านทึบเนี่ยด้านหนึ่งจะเป็นตัวเลขถูกไหมน้องไบร์ท
ถูกค่ะ
แล้วพอเหรียญถ่วงเนี่ยพอเข้าไปหมุนเนี่ยนะฮะมันจะล็อกได้
มันจะตกลงมาก่อน
กรณีนี้เนี่ยคือเลข 8ลูกเลข8เนี่ยนะฮะเอาเหรียญถ่วงเข้าไป
ค่ะ เอาเหรียญใส่เข้าไป
แปะแล้วลองหมุนดูมันจะออกมาอย่างนั้นจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับแชร์คลิปที่ว่านี้ก็ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ขณะที่ในส่วนของทางสำนักงานสลากก็มีการยืนยันโดยผู้อำนวยการสำนักงานสลากพลตำรวจตรีอรรถกฤษ บอกนะครับว่าคลิปที่ว่านี้เป็นการสาธิต ซึ่งการออกรางวัลแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้แปลว่าใครจะเอาเหรียญไปถ่วงเอาไว้ในลูกบอลลูกไหนได้ โดยยืนยันว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปซ่อนในลูกบอลอย่างแน่นอน อุปกรณ์ทุกชิ้นเก็บรักษาไปอย่างดีในห้องมั่นคงในสำนักงาน กุญแจที่สามารถเปิดออกจะมีผู้บริหารถือลูกกุญแจเอาไว้และต้องมาร่วมกันในวันเปิดใช้เท่านั้น ขณะที่ขั้นตอนการออกรางวัล ก่อนออกรางวัลมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ เข้ามาตรวจอุปกรณ์ พนักงานจะยกตัวเลข0 ถึง 9ให้ประชาชนและประธานที่เข้ามาออกรางวัลได้ดู คือแต่เวลาจะใส่ลงไปในแต่ละกล่องก็จะชูให้ดูเนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอม เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความโปร่งใส คลิปที่ว่านี้ที่มีการแชร์กันเป็นแต่เพียงการสาธิตว่าถ้าจะมีกรณีพยายามก็คือถ่วงน้ำหนักที่ลูกบอลโดยเอาเหรียญแปะเนี่ยสามารถทำได้อย่างไร แต่เวลาของการออกสลากจะมีการตรวจสอบอุปกรณ์การเก็บรักษา แล้วก็รวมถึงการแสดงเมื่อเวลาออกสลาก อันนี้ทางผู้อำนวยการสลากว่าอย่างนั้น ขณะที่อาจารย์คงเดชเองตอนนี้อยู่ต่างประเทศ ติดต่อมาที่ผู้อำนวยการสลากแล้วยืนยันนะครับว่าไม่ได้ให้ข่าวที่มีความหมายอย่างนั้น
ที่บอกว่าล็อกได้แต่ว่ายากมากอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้พูดแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็พร้อมที่จะแถลงข่าวผ่านสื่อต่างๆทันทีเพื่อให้รับทราบถึงข้อมูลแล้วก็ขั้นตอนการออกเลขรางวัล
ขณะที่สำนักงานสลากเมื่อเกิดเรื่องล่าสุดขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยตัดสินใจให้มีการศึกษาหาเครื่องออกสลากใหม่มาแทนที่ของเดิม โดยจะใช้เวลา 3-4 เดือน และมีความเป็นไปได้นะครับว่าเบื้องต้น กำลังศึกษาเครื่องออกรางวัลจากสิงคโปร์กับมาเลเซีย คือจะไปเอาต่างประเทศแล้วเนี่ยน้องไม้ไปศึกษาดูซิของเขาทำยังไง
ค่ะ
ถึงไม่เกิดข้อครหาขึ้น โดยจะต้องศึกษาอย่างรอบคอบ อ่ะอันนี้ต้องตามกันดูนะครับ คือก่อนหน้าจะมาใช้ลอดกระบัง6เนี่ยน้องใบรู้ไหมใช้รุ่นไหน
ที่เป็นตักๆก็ป่ะคะ
ถูกต้องที่ตักแล้วก็ตอนนั้นจับได้ไงฮะลูกน้องของตอนนี้ศาลตัดสินไปแล้วกรมบางกรวย
ค่ะ กลมบางกลวย ค่ะ
ใช้ไอสารบางอย่างแต่ที่ลูกซึ่งมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็น แล้วเวลาตักเนี่ยเหลือบอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะฮะ สุดท้าย ติดคุกกันไปแล้ว
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลาดกระบัง6ไม่ใช้ตักเลยไม่ใช้มือล้วงเลยใช้หมุน
ค่ะ
แล้วก็เกิดกรณีล่าสุด404กับ79เอ้า